สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะก็อันนี้เป็นฉลอง7ปี part ที่2นะครับมีตัวละครใหม่นะ2ตัวเข้ามานะครับตู้กาชาก็มาแล้วนะครับนี่เลยนะครับกับตู้ Top Legendary Summon นะก็จะเป็นตัวละครโกคูหมัดไคโอนะครับแล้วก็เบจิต้าตอนบุกโลกนะแปลงร่างเป็นลิงยักษ์นะครับตัวนี้เป็นอีก2ตัวที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิกเลยนะของภาค Z นะครับโอเคเรามาดูตัวละครในตู้กันหน่อยนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะกดไปเลยนี่นะครับโกคูหมัดไคโอนะกล้ามโตมาเลยนะครับตัวสีแดงมาเลยนะครับLR นะแล้วก็เบจิต้านะครับอันนี้ก็แปลงเป็นลิงยักษ์เนาะนะครับเท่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 แล้วก็ LR ตัวนี้นะครับLR ข้างตู้ไม่มีแค่นี้เหรอวะ LR ข้างตู้มี2ตัวเองเหรอเนี่ยตู้นี้นะครับตัวอื่นๆนี่ผมไม่อยากได้เลยนะเนี่ยแต่ถ้าไอ้2ตัวข้างตู้ออกผมก็โอเคนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมเพิ่งเล่นมาได้แค่เดือนเดียวนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะซึ่งไอ้2ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับถ้ามันออกก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าคนที่เล่นมานานน่าจะไม่อยากได้แล้วนะครับโอเคทุก step ก็รู้สึกจะ50เพชรหมดเลยนะครับแล้วก็มันมีตั๋วมาด้วยนะครับผมได้ตั๋วมาด้วยนะครับ34ใบนะครับก็เดี๋ยวตั๋วผมก็จะเปิดลุ้นไอ้2ตัวนี้นี่แหละนะครับเพราะว่าตู้นี้เนี่ยตู้ลิงกับตู้ก๊อตเนี่ยผมได้หน้าตู้ไปแล้วก็เลยถ้าเกิดว่ามันเกลือเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกลือตอนผมเปิดเพชรผมก็จะมาเปิดตั๋วลุ้นตรงนี้เอานะสำหรับโกคูหมัดไคโอแล้วก็เบจิต้าแปลงเป็นลิงยักษ์นะโอเค50เพชรแรกครับผมเรามาเริ่มกันเลยมาขอแบบไม่เกลือนะมาขั้น2ขั้น2ครับมาดักตัวนี้ผมยังไม่มีนะSSR ตัวนี้นะครับโอเคต่ออีก50เกมนี้ดวงผมไม่ค่อยจะดีนะ <laughs> ส่วนมากที่ผมเปิดได้เนี่ยก็เป็นนอกรอบนะครับนะไอตอนลิงเนี่ยผมเปิดได้นอกรอบนะครับตอนอัดคลิปก็ไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าไอ2ตัวใหม่นี่ขอให้มันออกหน่อยเถอะ LR ข้างตู้ตัวนี้นะครับโอเค ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีก็ถือว่าได้อยู่ นะ เดี๋ยวผมขอล็อก LR หน่อยแล้วกัน อยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับ ล็อกไว้ก่อน นะครับ ต่อครับ มาหน่อยโกคูเบจิต้ามาหน่อย4ตัวครับ ทำไมมัน เกลือๆจังวะเนี่ย แปลไปขั้น2ครับผมแต่ได้ LR มาตัวแล้วนะ ยังไม่มี เกมนี้ผมดวงไม่ค่อยมาเลยว่ะ โอ้ตัวนี้มีแล้วนะผม บาดักตัวนี้นะ ต่อ เฮ้ยกดกลับสักหน่อยดีกว่า <laughs> กดกลับสักหน่อยอะ โอเค กดใหม่กดใหม่กดใหม่อะ เฮ้ยมาหน่อย หน้าตู้เนี่ย โอ้โหโกคูบินมาตัวเดียวครับ ยังไงวะเนี่ยอย่างนี้ ร่างหนึ่ง ร่างสอง ร่างสามไหม ร่างสอง เพิ่งเล่นได้เดือนเดียวเนี่ย ขอหน้าตู้หน่อยมานะครับเพราะว่าตัว LR ของผมเนี่ย ยังน้อยอยู่เลยนะ สเต็ปนี้มันช่างเกลือซะเหลือเกิน เบจิต้าครับ แต่หน้าตู้ไม่มาเลยว่ะ อีก150เพชรนะครับก็ได้อีก3โลนะครับ มา เปิดทั้งหมด350เพชรนะครับวันนี้ ทั้งตัวเดียว เพิ่งได้ LR มาตัวเดียวเองเนี่ยคือโกคู โกคูข้างตู้ด้วย สักตัวดิมา โกคูก็ได้เบจิต้าก็ได้มา หน้าตู้มาหน่อย อันนี้แปลงเป็นร่าง3นะครับแต่เกลือแล้วเกิน หมดแล้วมั้ง โอ้โห โกวาร์ดนะครับ เกลือดีว่ะเกมนี้ คือเกมนี้เนี่ยผมว่าผมเกลือมากกว่านักบอลเลเจนด์อีกนะ สำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะแต่เกมนี้ผมเกลือยิ่งกว่าเลเจนด์นะครับโอเค อีก2โลนะครับมา นะ แต่ผมเป็นผู้เล่นใหม่ไง มันยังสามารถฟาร์มเพชรได้อีกนะครับ แต่ก็ ตู้นี้ผมเปิดแค่350นี่แหละนะครับพอละคงไม่เปิดนอกรอบนะครับ นี่เดี๋ยวไปเปิดตัวนี้ ให้มันเกลือจังวะ มึงเอาใส่ตู้หรือยังวะเนี่ย มึงเอาใส่ตู้ยังวะ โอ้เกลือมาก นะครับ ไม่รู้ว่ามันเอาใส่ตู้หรือยังเนี่ยฮะมึงเอาใส่ตู้ยังลืมเหรอ ลืมเอาใส่ตู้หรือเปล่าเนี่ยเกมเฮ้ย โอ้มา เอาใหม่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  นะครับ50สุดท้ายแล้วครับ มา มาหน่อยเฮ้อะสุดท้ายแล้ว จอมันบูครับกับเบจิต้า เฮ้ยลุงว่ะ เฮ้ยฟิวชั่น เป็นเบจิโตะ นะครับอย่างนี้น่าจะการันตี LR ใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหน้าตู้หรือเปล่านะ อะไรวะเนี่ย LR เหรอ เฮ้ย LR เฮ้ย มันมีตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในตู้ด้วยเหรอ นะครับ LR ตัวเดียวเหรอวะ เฮ้ยใช่ปะ โอ้จาเนบ้าครับ LR ปะ LR 2ตัวครับ LR 2ตัวโอเค แต่ว่าในตู้ไม่เห็นจะมีเลย มันออก ด้วยใช่ปะ โอเคได้ LR มา2ตัวนะครับ ตัวนี้ เอ้ามีต่อวะ แต่ไม่ได้โกคูเบจิต้าว่ะ โอเคไม่เป็นไรนะผมก็ยังไม่มีนะครับไอ้2ตัวนี้ แต่ทำไมตอนผมกดดูมันไม่มีวะ ตอนผมกดดูในตู้อ่ะ มันไม่เห็นมีเลยนะครับแต่มันออกมาเฉย หรือมันอยู่ในตู้แต่มันไม่ได้มาโชว์เราตรงนี้วะนะครับ มันน่าจะอยู่ในตู้แต่มันไม่ได้เอามาขึ้นโชว์หรือเปล่า เพราะมันไม่มีเนี่ย เพราะว่าข้างตู้มีแค่2ตัวเอง นี่ใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเปิดตั๋วต่อแล้วกันนะครับเพชรเหลือ3แล้วหมดละ อยากได้ตัวใหม่อ่ะมาไอ้2ตู้นี้ผมไม่เปิดแล้วนะเพราะว่า ผม ได้หน้าตู้ไปแล้วโอเค อ่ะ ครั้งละ7อ่ะ มา วิทมาจอมันบูถังโอเค เฮ้ยลุงว่ะฟิวชั่นฟิวชั่น ไม่ฟิวว่ะ แต่เป็นลุงนะ เวจิต้า โกคูโกคู ปะ แค่นี้นะ โอ้โห อ่ะ ต่อก็ได้อ่ะ มา 4ตัวครับ เป็นลุง หรือมันจะลุงทุกสเต็ปวะเนี่ย แปลงแค่ร่างหนึ่งนะครับ7ตัวนะครับ17โกฮัง ไซย่า2มูวี่ ยำฉา ต้า อ่ะหมดแล้วนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนตู้ดูมั่ง เดี๋ยวขอกด ตู้ลิงสัก step แล้วกันอ่ะสัก7ใบ อ่ะ มา โอเคลองกดตู้นี้ดูบ้างนะครับ ถ้าหน้าตู้ออกนี่ จะทำยังไงวะเนี่ย เปิดตู้ใหม่ไม่ออกเปิดตู้เก่าออก น่าจะไม่ได้หรอก เกลือยับยับครับ โอเค มานี่ดีกว่า นะครับ อ่ะ น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะต้องกดครั้งละรอบนะ โอ้โกฮังมาตัวเดียว ตูม แตก ไม่มานะครับ goku vegeta ครับ โอเคกดครั้งละใบมั่งมาครั้งละใบแล้วก็หมดนะครับตอนนี้ นะครับ ยังไงวะ อุ้ย กดครั้งละใบมา3เลย ยังไง LR goku vegeta ใครก็ได้ <laughs> โคตรเกลือ โคตรเกลือเลย <laughs> โอ้เกม4ตัวครับ อ่ะ4ตัวก็ เท่านั้นแหละ ไม่ได้อยู่ดี <laughs> เปิดให้มันหมดไปนะครับตอนนี้มาแบงมาถึงขั้น3มายังไง โกบาสครับ มา อีก4ครั้งมา เกลือเหลือเกิน คามิ5ไป ซาตาน ระดับ R เท่านั้น นะครับอ่ะ อีก3รอบนะแล้วก็พอละ นะเปิดตั๋วแม่งให้หมดไปเลยนะครับ เกลือมาก ผมได้ LR มา3ตัวเนาะ ก็ยังถือว่าได้ LR อยู่นะ <laughs> ใน350เพชรนะครับ แต่ก็เป็น พวกข้างตู้เนาะตัวหน้าตู้ไม่ได้นะครับ มา นะ ฟิวชั่นสักหน่อยไหม มา เหลือใบสุดท้ายนะครับ ใบสุดท้ายมา ฟิวชั่นหน่อยโกคู ฟิวชั่นหน่อยลูกพ่อมา ผมมาตัวเดียวมา2ตัวงี้อันนี้เกลือแน่นอน โอเคนะครับ ก็เกลือกันไปนะครับไม่น่าจะมีอะไรหรอกอันนี้ นะครับโอเคหมดแล้วนะครับ หมดทั้งตั๋ว หมดทั้งเพชรเลย นะครับก็เดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะ เก็บเพชรนะครับผมยังพอฟาร์มเพชรได้อยู่นะเพราะผมก็เพิ่งเล่นมาได้ประมาณเดือนกว่าๆนั่นแหละก็ตีถ้าเดือนนึงก็ได้อะนะครับเพราะฉะนั้นผมยัง หาเพชรได้ง่ายอยู่ นะครับก็เดี๋ยวจะฟาร์มเพชรแล้วก็รอเปิดตู้ต่อไปแล้วกัน ตู้นี้มันเกลือนะครับก็นอกรอบผมคงไม่เปิดหรอกเดี๋ยวรอตู้ใหม่เลยนะ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ